วุ้นจ้า
<laughs>
เท่าไหร่จ๊ะ ขายเท่าไหร่จ๊ะ กล่องหนึ่งยี่สิบบาทค่ะ
กล่องเท่าไหร่คะพี่นาว
ยี่สิบบาทค่ะ
โอ้เอากล่องหนึ่งค่ะ
โอเค ไปเดี๋ยวไปจัดการมาไปใส่กล่องแล้ว
กล่องหนึ่งกล่องนะคะ
อ่ะพี่นาวมาเรียงใส่กล่องให้
หนึ่งกล่องใช่ไหมคะ
อ่า เอาเอานี่เอาอย่างละสีลูกวางวางอ่านั่นแหละวางเลย
แล้วก็สีเขียว
สีขาวด้วยลูก สีเขียวอันเดียวพอลูก สีเขียวแล้วก็สีแดง
สีแดง สีแดงเอาไปแล้ว
เอาให้ให้ให้ครบนี่เอาให้ครบทุกสีอย่างนี้ ครบยัง
สีแดงเอาไปแล้ว
อ่าไปเก็บเงินป้าออยมายี่สิบบาทอ่านี่ถือพี่นาวพี่นาวถือไปให้ป้าออย
นี่สีชมพู
ให้ให้พี่นาวถือไปอ่ะ
พี่นาซื้อ
อ่าถือไปให้ป้าออยแล้วขอบคุณค่ะด้วยนะ
ละยี่สิบบาทให้แบงค์ร้อย
ลาซีวุ้นหน่อยกล่องละยี่สิ
อร่อยไหมเนี่ย
บ อร่อย
ทำเอง
จริงไหมเนี่ย
จริงค่ะ
โอ้เอาสีอะไรคะระดา
เอาไหมคะ เดี๋ยวจัดให้ชุดหนึ่งค้าสีกัน เอากี่ชุดดีคะ
เดี๋ยวใส่กล่องให้
เอาหนึ่งชุดค่ะ
อ่า ไปหนึ่งชุดไปใส่กล่องมา อ่ะใส่กล่องให้ อ่ะหยิบใส่กล่องอัน
อ่ะแม่
ขาวสีสีสี
นี่แหละ เอาคละคละอ่ะไปเลย
ไอ้
หยิบหยิบเลย หยิบไปเลย
เอาอะไรอยู่อะไรอยู่ที่ยัง
อะไรระดา
นี่อ่ะ
ไม่ได้เลย
ทีมให้ระดา
นี่ไงยังไม่ได้นี่
อันนี้ลูก
พี่นาวได้เอาแล้วแม่พี่นาวมาแล้วแม่พี่นาวอีกหนึ่งอัน
ก็อีกอันนึง อ่ะ นี่นี่อันนี้นี่
เอาเอาไปแล้ว นี่แม่พี่
นั่นแหละค่ะ ไป อ่ะ เอาไปให้ป้าทราย
เอาไปให้ไป
อ่ะไปให้ป้าทรายยี่สิบบาท เก็บตังค์ด้วยยี่สิบบาทค่ะ
หนูเอาสีแดง
ระดาระดามาเอาตังค์ลูกระดา
ตังยี่สิบบาทนะคุณนะ
ให้ระดาให้ระดามาให้ระดา อ่ะระดาระดาไปซื้อพี่นาวลูกอ่ะ
นี่อ่ะฝากได้ได้ไว้ปุนจ้าเข้าเลย
อ่ะ
ปุนจ้า กล่องละยี่สิบจ้ากล่องละยี่สิบ
วุ้นจ้ากล่องละยี่สิบจ้า
ปุนจ้า
ชื่อไหม
เอาให้ยี่สิบค่ะ
อุ้ยเอายี่สิบ
หนึ่งอันค่ะ
หนึ่งกล่องค่ะลูกยี่สิบอ่ะเอาไปจัดให้ลูกค้าหนึ่งกล่อง
หนึ่งกล่อง
มือป้อนก็เลอะเลอะ
อ่ะ
อย่าบอกเตรียมตังค์ไว้เลยแม่
ไปจัดไปยี่สิบ
สีนี้
เทียละสามอ่าอันไหนก็ได้ สีขาวก็ได้ลูกสีอะไรก็ได้ใส่ไปเลย อ่าไป ไปไปให้ป้าอ้อน พี่นาวไปให้ป้าอ้อน แล้วขอบคุณค่ะด้วยนะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะย่าง
โอ้โห
อ้าวสองกล่องค่ะ ทำกล่องละห้าอัน
พอยัง
ย่างของละห้าอันสิลูกอ่ะ
อ่ะพี่นี่ซื้อกล่องหนึ่ง
สาม
ศิลาตังมาเตรียมจ่ายตังค์ด้วย
สี่ ห้าอ่ะอ่ะ
เรา
อ่ะ
หนักนะเนี่ยพี่ยา
อ่ะให้พี่นิยาอ่ะให้พี่นิยา
พี่ยาจ่ายตังค์
อ่ะให้พี่นิยา ขอบคุณค่ะลูกค้าด้วย
เอาอีกกล่องนึงใส่
อ่ะอีกกล่องนึงใส่
ศิลา
อ่ะโอเค ถึงช่วงเวลาสำคัญ เทเงิน นับเงินกันดีกว่า ว่าได้กี่บาท มาเร็ว นับตังค์กัน นับเงินกัน อ่ะ ทั้งหมดสองร้อยหกสิบบาท
หมดเยอะเยอะไหม
เยอะมาก สองร้อยหกสิบบาทค่ะลูก
แม่แม่เอาเหรียญไหนไว้กับเหรียญนั้นเอาแบงค์ไหนไว้กับแบงค์นั้น
จ้าอ่ะเอาใส่กระปุกเลย ได้ทั้งหมดสองร้อยหกสิบพี่นาวเอาไปทำอะไรคะ
ไปขายของ
มาเอาเอาเงินนี้ไปทำอะไรลูก เอาเงินนี้ไปทำอะไรคะ
ใส่กระปุก
ใส่กระปุกไว้เหรอ โอเค